สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง SJC เซลจืด Channel กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมมีรีวิวดีๆมาฝาก FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน เป็นรถรุ่น Pajero Sport Ralliart ที่มาพร้อมกับสโลแกนเก๋ๆว่าปลุกตำนานความแรงกับ Ralliart แน่นอนครับ วัยรุ่นยุค 90 ที่สนใจในเรื่องของการแข่งรถ ย่อมจะรู้จักมักคุ้นกับโลโก้ Ralliart เป็นอย่างดี ในวันนี้ Mitsubishi ได้ทำการสานฝันวันๆให้กับ Ralliart อีกครั้งหนึ่ง ด้วยการนำ Pajero Sport มาตกแต่งพิเศษ ในรุ่นพิเศษที่ชื่อว่า Ralliart จะตกแต่งอะไรมีออปชันอะไรดีๆบ้าง หากพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับ Pajero Ralliart มาในราคาเพียง 1,300,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นราคาที่น่ารักมากเมื่อเทียบกับคู่แข่ง แต่จริงๆแล้วนะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ FC Pajero Sport Ralliart ถูกสร้างขึ้นมาจากรุ่นเริ่มต้นนำมาแต่งหน้าทาปากใหม่ ให้ดูเป็น Ralliart แน่นอนครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์แบบ Advanced Dynamic Shield Design ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Mitsubishi เขานั่นแหละ แต่จะพิเศษกว่าตรงที่กระจังหน้าทำเป็นแบบสีดำเงา Piano Black ช่วยให้รุ่นนี้ดูสปอร์ตดุดันและเกรี้ยวกราดมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 MIVEC Clean Diesel VG Turbo Intercooler 181 แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง 430 นิวตันเมตร ซึ่งจุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้คือ เขาจะมีวาล์วแปรผันอัจฉริยะ MIVEC เป็นเจ้าแรกของโลกที่ใส่ลงไปในเครื่องยนต์ดีเซล และมาพร้อมกับเสื้อสูบและฝาสูบแบบอลูมิเนียมอลลอยทั้งบล็อก ช่วยให้เครื่องยนต์มีน้ำหนักเบา ระบายความร้อนได้ดีกว่า หลายๆ คนที่เคยทดลองขับรุ่นนี้ มักจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เครื่องยนต์ตัวนี้ขับสนุก จี๊ดจ๊าด ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับการขับรถเครื่องยนต์เบนซินมากกว่า ซึ่งต้องยกความดีความชอบให้วาล์วแปรผันอัจฉริยะ MIVEC ของเขาเลย เสริมความหล่อด้วยชุดแต่งชายกันชนหน้าแบบสปอร์ต มีช่องดักอากาศคู่สีแดง พร้อมโลโก้ Ralliart ชุดแต่งชุดนี้มันก็ดูหล่อใช้ได้เลยแหละ FC รุ่นนี้มีกล้องรอบคันให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ไหนๆจะแต่งด้านหน้าไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำหลังคาดำด้วย มันถึงจะเข้ากัน แน่นอนครับ รุ่นนี้เป็นหน้าดำหลังคาดำตามสมัยนิยม อัตราการประหยัดของรุ่นนี้หากเราวัดแบบสภาวะรวม นั่นก็คือทั้งทางไกลและในเมืองผสมกัน ตัวเลขที่ได้จะอยู่ที่ประมาณ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตร หากขับในเมืองจะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 11.1 กิโลเมตรต่อลิตร แต่หากเดินทางไกลจะได้อยู่ที่ประมาณ 15.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ FC Ralliart มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Bi LED Projector ไฟ Daylight แบบ Spectrum LED ซึ่งมาพร้อมกับระบบออโต้ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดอัตโนมัติ หรือปรับระดับสูงต่ำโดยอัตโนมัติทุกครั้งที่มีผู้โดยสาร ป้องกันไฟหน้ามันไปแยงตาเพื่อนร่วมทาง มีไฟตัดหมอกแบบ LED ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน มีอีกระบบหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือระบบ Cornering Light ทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวตอนกลางคืนไอ้เจ้าไฟ Cornering Light นี่แหละ มันจะช่วยส่องมุมถนนให้เรา มันช่วยให้เรามองเห็นคนสัตว์และสิ่งของที่บริเวณมุมถนนได้ ช่วยเสริมความปลอดภัยในขณะขับรถตอนกลางคืนได้เป็นอย่างดี ข้อดีของหลอด LED ก็คือ เขาจะให้ความสว่างที่สูงมาก ความร้อนน้อย กินไฟต่ำ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เสริมอารมณ์สปอร์ตด้วยคิ้วซุ้มล้อสีดำเงา มาพร้อมกับแผ่นยางกันโคลนสีแดง และล้อแม็กสีดำเงาขนาด 18 นิ้ว เบรกได้อย่างปลอดภัยมั่นใจยิ่งกว่าด้วยดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ทำงานประสานกันกับระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันล้อล็อกในขณะเบรก แม้ในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่น และระบบเสริมแรงเบรก BA ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลงในขณะเบรกฉุกเฉิน และระบบกระจายแรงเบรก EBD ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลง แม้ในขณะมีผู้โดยสารเต็มคันรถสำหรับยางมาพร้อมกับยางขนาด 265/60 R18 ล้อแม็กสีดำเงาขนาด 18 นิ้ว ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น ติดแท็กซิ่งคืออะไร แก้ไขได้ หรือแคมเปญคืออะไร ซื้อรถอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด และอยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ แต่ที่ลิงก์ข้างบนเราจะมี list วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีกล้องมองภาพรอบคันเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งให้มุมมองแบบ Bird Eye View เหมือนมองลงมาจากดาวเทียมบนท้องฟ้า เสริมความโดดเด่นด้วยสติกเกอร์ลาย Ralliart ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้ ช่วยให้รถของเราดูสวย โดดเด่นมากกว่ารุ่นธรรมดาอย่างแน่นอนครับ หากชอบรุ่นนี้สนใจรุ่นนี้ อย่าลืมโทรหาเซลจืด 084-516-4583 ID Line niwat-kk ทำสัญญาและส่งมอบรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าแผ่นบังโคลนสีแดงนี่แหละ มาพร้อมโลโก้ Ralliart มันช่วยให้คนที่ขับรถตามหลังเนี่ยรู้ได้ทันทีว่านี่คือ Pajero Sport Ralliart ของแท้อย่างแน่นอน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่เป็นแบบท่อนำแสงสเปกตรัม LED ซึ่งมันจะช่วยเสริมความโดดเด่นในขณะขับรถเวลากลางคืน มาพร้อมกับไฟเบรกและไฟถอยแบบ LED เช่นเดียวกัน พิเศษด้วยชุดแต่งชายกันชนท้าย พร้อมชุดแต่งสีแดงคู่ มีทับทิมสะท้อนแสงอยู่ตรงกลาง ให้อารมณ์สปอร์ตและดุดันมากยิ่งขึ้น มีกล้องมองหลังทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์สีดำและเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin ปาเจโร่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่านอกจากจะมีกล้องแล้ว ยังเสริมด้วยเซ็นเซอร์กะระยะถอยถึง 4 จุด เวลาที่เด็กๆวิ่งตามเรามา เรามักจะมองไม่เห็น แต่หากเราขับ Pajero Sport แน่นอนครับ มันมีทั้งกล้องและเซ็นเซอร์กะระยะถอยทำงานควบคู่กันไปเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานของเราเอง นอกจากจะปลอดภัยแล้วยังสวยสปอร์ตและมีสไตล์ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่ง ราคาไม่แพงมาก รุ่นนี้มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า ที่มาพร้อมกับ kick sensor ที่บริเวณมุมกันชน ไม่ต้องออกไปยืนจังก้าอยู่กลางถนนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้สามารถยืนเตะอยู่ที่ข้างตัวรถได้เลย สามารถเตะได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สามารถล็อกความสูงของฝาท้ายได้ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากการเตะปิดเตะเปิดแล้ว เรายังสามารถใช้กุญแจรีโมทเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า ในกรณีที่เราอยู่ห่างจากตัวรถมากๆ ไม่จำเป็นต้องเดินมาที่ตัวรถก็สามารถปิดเปิดได้เช่นเดียวกัน Pajero Sport มาพร้อมกับระบบป้องกันการโจรกรรม Immobilizer พร้อมระบบ Push Start และ Smart Entry ทำงานร่วมกับกุญแจอัจฉริยะ KOS ทุกครั้งที่ต้องการปลดล็อกรถหรือสตาร์ทรถ ระบบจะทำการสอบถามรหัสจากกุญแจอัจฉริยะ หากรหัสไม่ตรงกันจะไม่สามารถปลดล็อกรถได้ และจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เหนือกว่าด้วยกระจกมองข้างพับเก็บโดยอัตโนมัติ ทุกครั้งที่เราล็อกรถหรือปลดล็อกรถ กระจกจะพับเก็บและกางให้โดยอัตโนมัตินะครับ มันช่วยให้อุ่นใจมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราจอดรถในซอยแคบ เสริมความหรูหราด้วยแผงประตูบุด้วยหนัง ซึ่งมันให้ทั้งความนุ่มนวลและความพรีเมียม แถมยังเดินตะเข็บด้วยด้ายสีเงิน ซึ่งความหรูหราและพรีเมียมเนี่ยมันเทียบชั้นกับรถยุโรปบางรุ่นบางยี่ห้อได้เลย และเหนือกว่าด้วยกระจกข้างปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าแบบออโต้ทั้ง 4 บาน ซึ่งปกติแล้วเราจะเห็นออโต้เฉพาะคนขับ ถูกต้องไหมฮะ แต่ Pajero Sport เนี่ยจัดมาให้เลยออโต้ทั้ง 4 บาน ในส่วนของลำโพงจะมีลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่ง tweeter จะถูกฝังไว้ที่บริเวณเสาประตู ช่วยให้ได้เสียงใสชัดเจน คนที่ชอบเสียงใสกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ พวงมาลัย power หุ้มหนังตัวนี้ยังเป็นแบบไฮดรอลิกอยู่ มันอาจจะไม่เบาแรงเท่าพวงมาลัยไฟฟ้า EPS แต่ข้อดีของมันคือมันหนักและรู้สึกมั่นคงในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง มาพร้อมกับ Cruise Control และสามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ สามารถเปลี่ยนข้อมูลหน้าจอได้ที่พวงมาลัย ซึ่งข้อดีของมันก็คือในขณะที่เรากำลังขับรถอยู่ เราไม่ต้องจกมือเข้าไปเพื่อที่จะกดปุ่มบริเวณหน้าจอนั่นเองสำหรับระบบ Active Safety Pajero Sport ให้มาแบบครบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ ASTC ที่จะช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวทั้งทางตรงและในขณะเข้าโค้ง พร้อมทั้งป้องกันการลื่นไถลในขณะฝนตกหนักหรือถนนเปียกลื่น รวมไปถึงระบบ HSA ที่ป้องกันรถไหลในขณะออกตัวบนทางลาดชัน และเหนือกว่าด้วย Paddle Shift ที่ช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเอง จะถอนเกียร์ก็ได้ จะปรับเพิ่มเกียร์ก็ได้ และยังสามารถเป็น Engine Brake ได้ในขณะที่เราลงเขา สามารถช่วยลดภาระของเบรก ช่วยลดอาการเบรกแตกในขณะลงเขาได้นะครับ FC หน้าจอเรืองแสงแบบ Optitron พร้อมจอ TFT ตรงกลาง ช่วยให้ดูสปอร์ต และมองเห็นข้อมูลได้อย่างชัดเจนเต็มตามากยิ่งขึ้น เครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว สามารถรองรับได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ USB และสะดวกสบายยิ่งกว่าด้วยแอร์ระบบดิจิตอลที่มาพร้อมกับฮีตเตอร์ ซึ่งแอร์ตัวนี้จะแยกอิสระซ้ายขวา ช่วยให้คนขี้ร้อนกับคนขี้หนาวสามารถเดินทางร่วมกันได้ เลือกปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบ เหนือกว่าด้วยระบบ Wireless Charger เพียงวางสมาร์ทโฟนรุ่นที่รองรับ ก็สามารถชาร์จแบตแบบไร้สายได้ เกียร์ออโต้ลูกนี้เป็นแบบ 8 สปีดนะครับ FC ซึ่งแน่นอนแหละ ยิ่งมีเกียร์เยอะยิ่งขับสนุก แต่รอบต่ำและประหยัดน้ำมัน ข้อดีของเกียร์ลูกนี้คือเขาจะมีระบบ INC มาให้ ซึ่งระบบเนี้ยมันจะเป็นตัวตัดต่อกำลัง ช่วยยืดอายุของเกียร์ในขณะจอดรถติดไฟแดง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปลดเกียร์ว่าง และพิเศษด้วย Sport Mode ที่ช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเอง เปรียบเสมือนมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual ในคันเดียวกัน สามารถสร้าง Engine Brake ในขณะลงเขาได้นะครับ FC เหนือกว่าด้วยระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮช่วยดึงเบรกมือและปลดเบรกมือให้เราโดยอัตโนมัติ ป้องกันปัญหาการลืมดึงเบรกมือ เซ็นเซอร์รับแสงและเซ็นเซอร์รับความชื้น ถูกติดตั้งไว้ในบริเวณที่เหมาะสม ช่วยให้ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ และระบบเปิดปิดไฟหน้าโดยอัตโนมัติทำงานได้อย่างแม่นยำและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น Pajero Sport Ralliart มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีเงิน สำหรับเบาะคนขับจะปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทาง หากต้องการชมวิธีการพับเบาะพร้อมฟังก์ชันลับพิเศษของ Pajero แตะที่ลิงก์ข้างบนได้เลยนะครับ รุ่นนี้สามารถจ่ายไฟบ้านแบบ 220 โวลต์ให้ได้นะครับ FC สามารถชาร์จแบตโน้ตบุ๊กได้ ชาร์จแบต GoPro ได้ หรือสามารถต่อไฟไปใช้งานในขณะที่เราแคมปิ้งได้นะครับ พร้อมช่องจ่ายไฟแบบ USB จำนวน 2 จุด หากต้องการใช้ไฟบ้านในขณะแคมปิ้งก็แค่เอาปลั๊ก3ตามาเสียบแล้วก็ลากไปใช้งานได้เลย อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ